สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านเจ้าชายอับดุลอาซิสบินซัลมานอัลซาอุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของซาอุดีอาระเบียทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนซึ่งยืดเยื้อมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่งไปถึง 140 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นราวๆ 4,670 บาท ซึ่ง ในช่วงเริ่มต้นของการเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยราคาน้ำมันนั้นยังคงแตะอยู่ที่ระดับ100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลหรือว่าราวๆ 3,340 บาทด้วยกัน อย่างไรก็ตามเนี่ยในภาพรวมก็ถือว่าตลาดน้ำมันโลกนั้นยังคงมีเสถียรภาพนั่นเป็นเพราะการทำงานขององค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันที่เรียกกันว่าโอเปกและก็ความร่วมมือกับพันธมิตรในนามของโอเปกพลัสซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีรัสเซียหากไม่มีการรวมตัวกันเช่นนี้สถานการณ์ราคาน้ำมันโลกอาจจะแย่ยิ่งกว่าที่จะมีใครประเมินได้นอกจากนี้เจ้าชายอับดุลอาซิสทรงยืนยันว่าโอเปกนั้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอย่างเด็ดขาด ทางด้านนายซัวอิงอันมาซุยรัฐมนตรีพลังงานของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ได้กล่าวถึงตะวันตกเนี่ยนะครับว่าควรที่จะเชื่อมั่นกับการทำงานของโอเปกไม่ใช่การชี้นิ้วสั่งเพราะเป้าหมายของโอเปกคือการขับเคลื่อนนโยบายด้านน้ำมันให้มีประสิทธิภาพเพื่อผลประโยชน์ของผู้บริโภค ขณะเดียวกัน อันมาซุยก็บอกว่ารัสเซียนั้นเป็นส่วนหนึ่งของโอเปกพลัสและจะเป็นแบบนี้เรื่อยไปทุกฝ่ายนั้นต้องให้เกียรติรัสเซียในฐานะหนึ่งในสมาชิกและเตือนมาตรการคว่ำบาตรพลังงานของชาติตะวันตกที่มีต่อรัสเซียด้วยการตั้งคำถามกลับไปว่าประเทศใดมีศักยภาพในการผลิตพลังงานเทียบเท่ารัสเซียบ้างซึ่งภายใน10 ปีนี้โดยส่วนตัวบอกว่ายังหาไม่เจอนี่คือเป็นการตอบโต้ไปยังชาติตะวันตกนะครับที่ก่อนหน้านี้ได้มีแบนนำเข้าพลังงานจากรัสเซียแล้วก็มาร้องขอให้ทางด้านกลุ่มประเทศโอเปกนั้นผลิตน้ำมันเพิ่มแต่ว่านี่แหละครับทั้งซาอุดีอาระเบียและก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าจะต้องให้ความเคารพกับทางด้านรัสเซียต้องให้เกียรติรัสเซียซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มโอเปกพลัสดังนั้นเนี่ยครับจะไม่เอาเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศนั้นมาเกี่ยวข้องในเรื่องของการ จัดสรรหรือว่าการดำเนินการกิจกรรมทางด้านพลังงานร่วมกันนี่ก็เป็นคำยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการที่ชาติตะวันตกนั้นเนี่ยครับไปแบนพลังงานของรัสเซียก็เป็นปัญหาของชาติตะวันตกดังนั้นกลุ่มโอเปกไม่จำเป็นที่จะต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่ชาติตะวันตกนั้นกระทำนี่เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับว่าในส่วนของซาอุดีอาระเบียและก็ในส่วนของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นยังคงไว้เนื้อเชื่อใจและก็จะทำงานร่วมกันต่อไปกับทางด้านรัสเซียครับ